สวัสดีค่ะ มิตรอำภพรจำปาเรืองนะคะ สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานของมัธยมศึกษาปีที่สอง นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของมิตรแล้วนะคะ จากคลิปที่หนึ่งเราเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ มิตรก็อยากจะฝากถึงนักเรียนนะคะ ว่าหลังจากเรียนบทเรียนไปแล้ว นักเรียนมีคำถามหรือไม่เข้าใจอะไรยังไง นักเรียนสามารถติดต่อมา ทางมิตรนะคะ เพราะตอนนี้แต่ละห้องน่าจะมีระบบไลน์นะคะ เผื่อว่านักเรียนเรียนแล้วไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ถามเข้ามาในห้องกันได้นะคะ เพราะว่ามิตรสอนทางออนไลน์มิตรอาจจะแบบ กระชับที่สุด อาจจะมีบางส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องระบบหมุนเวียนโลหิต ในระบบหมุนเวียนโลหิตของเรานะคะ จริงๆเราจะต้องพูดถึงอวัยวะ หลักๆสำคัญสำคัญเลยคือสามส่วนด้วยกัน คือเรื่องของเลือด เลือดเป็นของเหลวใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องของ หลอดเลือด หลอดเลือดคือท่อต่างๆที่เลือดบรรจุอยู่ เราก็พูดถึงอันที่สามของเราคือเรื่องของหัวใจ นะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าสู่บทเรียนเลยแล้วกันนะคะ มิตรขออนุญาตนะคะ ก็ อย่างที่เราทราบกันนะคะ หัวใจของคนเรา นะคะ ขออนุญาตลบข้อมูลเนาะ หัวใจของคนเราเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มิตรจะสอนนักเรียนในเรื่องของการลำเลียง เลือด ในระบบหัวใจของเราก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่นนะคะ ก่อนจะได้พูด ถึงคลิปอื่น นะคะ ก็ สักครู่นะคะนักเรียน ที่หัวใจของคนเรามีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ในหัวใจในในห้องหัวใจในร่างกายเรามีทั้งหมดสี่ห้อง ด้านขวามือของ มิจะบอกว่าขวามืออามิชี้ที่รูปแล้วกัน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่มิ ขีดอยู่เนี่ยนะคะ ให้นักเรียนดูนะ ขออนุญาตลบ มันเลอะ มีขีดไว้นะคะ ด้านขวามือคือด้านนี้ นี่ ที่มีเขียนนะคะ นี่เลย มิตรอาจจะไม่ค่อยคล่องนะคะ เป็นการสอนออนไลน์ครั้งแรกนะคะ ต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนใจเย็นๆนะคะ เลือดจะได้ไม่สูบฉีดแรงเกินไป นะคะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือด้านขวา ด้านขวาคือ ด้านบนขวา ล่างขวา ทีนี้ด้านนี้ ด้านนี้บ้าง ลูกสีชมพู สีชมพูเนาะ แยกสีให้นักเรียนดีกว่า นี่ ด้านซ้าย ด้านซ้าย เลือดของคนเราอ่ะ เวลาที่ เวลาที่เราใช้งานแล้ว เช่น มียกตัวอย่างให้ฟัง มีไปออกกำลังกายเนี่ย วิ่ง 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 นะคะ ส่วนที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ย มันจะมีออกซิเจนต่ำ ส่วนที่ เอ่อ แล้วก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเลือดเราจะต้องมาทำการฟอก คือมันจะฟอกตลอดเวลานักเรียน นักเรียนหยุดหายใจไม่ได้ มันจะฟอก มันจะลำเลียง มันจะสูบฉีดไปที่หัวใจตลอดเวลา หัวใจคนเราทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งนักเรียนหลับ ทีนี้ด้านสีฟ้าที่มิบอกด้านขวาเนี่ยนักเรียน ด้านขวามันจะเป็นห้องบนขวากับห้องล่างขวา ด้านซ้ายสีชมพูเนี่ย มันจะบนซ้ายกับล่างซ้าย ศัพท์มันก็จะมี right atrium right ventricle ภาษาอังกฤษเนาะ left atrium left ventricle ก็คือแปลก็คือ ข้างขวาคือบนขวาล่างขวา ข้างซ้ายคือบนซ้ายล่างซ้ายนะคะ ทำไมต้องแยกเป็นแบบนี้ ถ้าหัวใจคนเรานะ นักเรียนลองนึกภาพดู ถ้าไม่มีการแยก เนี่ย ตอนนี้มันแยกกัน มิดวาดรูปมิติเดียวเหมือนเป็นสี่ห้องนะคะ ถ้ามันไม่มีการแยกมันมีข้อเสียไง เลือดเราไหลเวียนทั่วร่างกาย นักเรียน นักเรียนแยกไม่ได้นะ ว่าตอนไหนออกซิเจนสูง ออกซิเจนต่ำ เหมือนที่มิตรพูดกับนักเรียนเมื่อกี้มิตรบอกว่า สมมุติมิตรไปออกกำลังกายเนี่ย ตอนที่มิตรออกกำลังกายอยู่เนี่ย ออกซิเจน แบบมิตรออกกำลังกายสัก สามสิบ นาทีแล้วกัน จะได้เห็นภาพ กล้ามเนื้อมันจะเริ่มเมื่อยล้า สังเกตเห็นไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นร่างกายเราเผาผลาญพลังงาน คือเอาพลังงานไป เอ่อ เอาพลังงานในร่างกายที่อยู่ในกล้ามเนื้อแขนของเราไปใช้งาน พอมันใช้งานไปปุ๊บ ออกซิเจนมันต่ำลง มันลดน้อยลงนะคะ เราก็จะรู้สึกเกิดอาการเมื่อยล้านะคะ ก็เหนื่อยเหมือนที่เรารู้แหละ เราออกกำลังกาย สามสิบ นาทีเหนื่อยแล้ว มิตรไม่ต้องถึง สามสิบ นาทีหรอกค่ะ สิบ นาทีมันก็เหนื่อยแล้ว <laughs> สำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ เมื่อเราออกกำลังกายสัก สามสิบ นาที เราลองหมุนแขน นึกภาพตามมิตรเนาะ เราก็เมื่อยที่แขนเรา นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ออกซิเจนตรงแขนเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะมันถูกนำไปใช้งาน นะคะ ในกระบวนการเผาผลาญสารอาหารเนี่ย ถ้านักเรียนจำตั้งแต่ประถมเนี่ย จะรู้ว่าเราทานอาหารเข้าไปเป็นสารอาหารเหมือนบทที่แล้ว มารวมกันกับการหายใจของเรานะคะ นะคะ มันก็จะกลายเป็นพลังงาน แน่นอนคือเธอกินด้วย เธอต้องหายใจด้วย พอเป็นพลังงานเสร็จแล้ว มันก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจน เอ้ย ขอโทษค่ะ มันก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำออกมา เห็นได้จากอะไร หน้าหนาวลูกสังเกตเห็นง่ายมาก เธอหายใจออก เธอจะเห็นแบบ เวลาเธอหายใจหน้าหนาวอะ หายใจออกนะ ไม่หมายถึงหายใจออก มันจะเหมือนมีควันควันอะไรอะ นั่นแหละไอน้ำ เข้าใจไหมคะ และอีกส่วนหนึ่งคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พอจะเข้าใจไหม อีกรอบหนึ่ง กินอาหารบวกกับการหายใจ หายใจคือใช้ออกซิเจน เมื่อสองอย่างผสมกันเกิดการเผาผลาญสารอาหารก็จะได้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ แล้วก็พลังงานเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ โอเคนะ ทีนี้หัวใจคนเรามันมีทั้งหมดสี่ห้องนะลูก มีซูม เมื่อกี้มิบอกแล้ว ด้านบน ด้านบน ด้านล่าง ด้านบน ด้านล่าง สีฟ้าๆคือด้านขวา สีชมพูคือด้านซ้าย ทีนี้นักเรียนมาเรียน มันก็จะมีระบบเลือด ระบบเลือด ระบบเลือด ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย มันก็จะมีท่อต่างๆ เมื่อกี้มิเกริ่นให้เธอฟังว่า เธอมีท่อต่างๆเนี่ยทั้งหมดในร่างกาย ที่ในร่างกายเธอที่เธอต้องเรียนคือ หนึ่ง คือหลอดเลือด คือไอ้ตัวที่มันเป็นท่อในการลำเลียงเลือด สอง คือเลือดของเราเองนี่แหละ ใช่ไหมคะ สาม คือหัวใจ มิบอกแล้วเนี่ย วันนี้เราจะคุยสามอย่างด้วยกัน เลือดก็คือเลือดไอ้พลาสมาของเหลวเนี่ยลำเลียงไป เวลามันลำเลียงมันก็จะอยู่ในหลอดเลือดพวกนี้ลูกนะคะ ทั่วร่างกายเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีหัวใจทำหน้าที่สูบฉีด บอกแล้วหัวใจทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เธอมาดู เมื่อเธอมีหัวใจทั้งหมดสี่ห้อง เธอลำเลียงแบบนี้ เธอจำไว้ เวลาเลือดเธอมีออกซิเจนต่ำๆ มันจะต้องเกิดการฟอกใช่ไหมคะ เลือดเราจะนำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำหรือคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ย เข้าไปยังหลอดเลือดสองท่อนี้ ดูฝั่งฝั่งขวามีก่อนนะ นะคะ ขออนุญาตดูฝั่งนี้ก่อนนะ นี่สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ นี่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 ฝั่งนี้ อ่ะ นึกถึงตอนออกกำลังกายมาใหม่ๆ คาร์บอนไดออกไซด์สูงมาก เอามาส่งเลยค่ะ เรียกว่า superior vena cava superior vena cava นำเลือดจากส่วนของแขนก่อนละกันอะส่วนบนของหัวใจ หัวใจเราลงมาต่ำกว่าศีรษะใช่ไหมล่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นส่วนแขนก็ถือว่าอยู่ส่วนบนของหัวใจถูกไหมคะ เพราะหัวใจคนเรามันอยู่ปอดข้างๆปอดนั่นแหละ ระหว่างปอดทั้งสองข้าง แต่ว่ามันค่อนไปทางด้านซ้ายนิดนึง หัวใจเราอยู่ค่อนทางด้านซ้าย มันก็มาที่ superior vena cava คือหลอดทางด้านบนนะคะ แล้วก็ inferior vena cava คือหลอดทางด้านล่างอะอย่างเท้าของมิตรนะถือว่าเป็นด้านล่างของหัวใจ ฟังเข้าใจไหมลูก inferior vena cava เนี่ยด้านล่าง superior vena cava คือด้านบน ด้านบนคือหัวใจมิดอยู่ต่ำกว่าศีรษะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตรงแขนเนี่ยก็ถือว่าเป็นด้านบน นำเลือดมาสองฝั่งเนี่ยมาด้านขวาของเราคือ atrium right atrium ด้านขวา จาก right atrium จะลงมาที่ right ventricle คือด้านซ้าย คิดตรงนี้ก่อนนะ บนจะส่งมาให้ซ้าย เออขอโทษ ขอโทษลูก มีขอโทษ สมองไปกับคำ right atrium คือด้านขวานะคะ right ventricle คือด้านซ้าย ด้านล่าง อืม right right คือด้านขวา right ventricle คือด้านล่าง โอเคไหมคะ โอเคไหมนะคะ right atrium กับ right ventricle ก็คืออยู่ด้านขวาทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเลือดจะลำเลียงมาทางด้านฝั่งขวา คือมาด้านขวาบนก่อน แล้วค่อยลงมาที่ขวาล่าง โดยผ่านลิ้นหัวใจตัวแรก ชื่อว่า tricuspid valve เพราะฉะนั้น tricuspid valve ทำหน้าที่อะไร tricuspid valve ก็ทำหน้าที่กั้นระหว่างห้องบนขวากับล่างขวา โอเคไหมคะ บนขวากับล่างขวาเพื่อให้เลือดมันแบ่งกันเป็นห้องๆ มันจะค่อยๆลำเลียง และที่สำคัญการมีลิ้นหัวใจคือลิ้นหัวใจจะพัดให้เลือดไปในทิศทางเดียวกัน นักเรียนจะไม่เจอปัญหาว่าลงมาห้องล่างขวาแล้วขึ้นไปหาบนขวาไม่มีค่ะสำหรับคนปกติเรานะ แต่คนลิ้นหัวใจรั่วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นด้านขวานี่คือบนขวาก็จะส่งมาที่ล่างขวา เข้าใจไหมคะ บนขวาส่งไปที่ล่างขวา ก็จะเป็นจาก right atrium มา right ventricle คือด้านล่าง เลือดก็จะลำเลียงโดยผ่านลิ้นหัวใจ tricuspid valve นะคะ พอทีนี้ลำเลียงด้านขวาเสร็จแล้ว มันจะส่งไปที่ปอดค่ะ ขออนุญาตลบนะคะ มันจะส่งไปที่ปอดนะคะ มันจะส่งไปที่ปอด ปอดก็จะทำหน้าที่ฟอกเลือดให้เราใช่ไหมคะ ก่อนส่งไป ขอโทษนะนักเรียน ก่อนส่งไป ขออนุญาตนิดนึงค่ะ ขออภัยมือมิดไปโดน ก่อนส่งไปนะคะ มันจะเจอ มันจะเจอตัวเนี้ย หลอดเลือดตัวเนี้ย ที่ชื่อว่า pulmonary artery เป็นหลอดเลือดที่ต้องนำเลือดออกจากหัวใจไปหาปอดนะคะ เธอจะเจอเห็นไหมคะ ventricle ขวาก็คือห้องล่างขวาของเธอเนี่ยนะคะ ห้องล่างขวาของเธอเชื่อมกับ pulmonary artery นะคะ มันจะมีลิ้นหัวใจกั้นอยู่นะคะ ลิ้นหัวใจเนี่ยจะกั้นอยู่ กั้นไว้ กั้นไว้ ห้องล่างขวาเนี่ยกั้นไว้ กั้นไว้กับหลอดเลือดนี้ เพื่อที่จะจะลำเลียงเลือดออกจากหัวใจไปฟอกที่ปอด เพราะฉะนั้นเธอเจอลิ้นตัวที่สองแล้ว ลิ้นตัวที่สองชื่อว่า pulmonary semilunar valve ฟังทันไหมคะนักเรียน pulmonary semilunar valve ทำหน้าที่กั้นระหว่างล่างขวากับหลอดเลือด pulmonary artery ฟังทันไหม จากนั้นเลือดก็จะลำเลียงไปลำเลียงไปฟอกที่ปอด ก็ฟอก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 เสร็จแล้ว ฟอกเสร็จแล้วสะอาดแล้วนี่ สะอาดแล้วนักเรียนดูสีชมพู ตอนไปฟอกเป็นสีฟ้า ตัวเนี้ยหลอดเนี้ยสะอาดแล้วเอาเลือดมาคืนหัวใจสิคะ ชื่อว่าหลอดเลือด pulmonary vein vein แปลว่าเข้าสู่หัวใจ artery แปลว่าออกจากหัวใจ จำรากศัพท์ด้วย pulmonary artery แปลภาษาไทยก็คือนำเลือดออกจากหัวใจไปให้ปอดเพื่อทำการฟอก คำต่อมา pulmonary vein นำเลือดจากปอดเข้ามาคืนหัวใจ อีกรอบหนึ่งนะคะ artery ออกจากหัวใจ vein เข้าสู่หัวใจ pulmonary artery นำเลือดออกจากหัวใจไปฟอกที่ปอด pulmonary vein นำเข้าสู่หัวใจ ฟังทันไหมคะ จากนั้นก็จะนำลำเลียงมายังห้องแรกคือห้อง ห้องอะไรคะ ด้านซ้ายแล้วนะตอนนี้ left atrium นะคะ บนซ้าย บนซ้ายก็จะลำเลียงมาที่ล่างซ้าย จะมีลิ้นหัวใจตัวนี้กั้นอยู่อีกรอบนึง ลิ้นตัวนี้เราเรียกว่าลิ้น bicuspid หรือเรียกว่า bicuspid valve ทำหน้าที่กั้นระหว่างอะไร กั้นระหว่างซ้ายบนกับซ้ายล่าง แน่นอนค่ะ left atrium กับ left ventricle ของเรา กั้น แสดงว่าเลือดเธอดีหรือยังตอบ ดีแล้วค่ะ ดีในตอนไหน ดีตั้งแต่ที่มาทาง pulmonary vein แล้วนักเรียน เพราะว่าคุณฟอกเสร็จแล้ว เนี่ยแสดงว่าห้องบนซ้ายเป็นห้องที่เลือดสะอาดแล้ว แต่มันจะต้องลำเลียงมาที่ล่างซ้ายก่อน เข้าใจไหมคะ เพราะอะไร เพราะล่างซ้ายเป็นเหมือนห้องบรรจุขนาดใหญ่เนี่ย เธอจะเห็นผนังเนี่ยสีเนี้ยใหญ่มาก ทำหน้าที่มีผนังที่แข็งแรงเพื่อที่จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ส่วนต่างๆส่วนไหนนี่เลยค่ะลูก aorta aorta คือหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ที่ลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย มันจะมีท่อเล็กๆหลายท่อเลยอยู่บริเวณนี้ เพราะมันเป็น aorta เป็นหลอดเลือดแดงใหญ่ แสดงว่าฝั่งขวามือของเราพวกฝั่ง atrium พวก right atrium right ventricle เป็นฝั่งเลือดที่ยังไม่ทำการฟอก ฝั่งสีชมพูคือเลือดที่ผ่านการฟอกแล้ว ฝั่ง left ของเราฝั่งซ้าย เข้าใจยังคะ ทีนี้ลิ้นหัวใจจะเจอตัวสุดท้ายตัวนี้ กั้นระหว่างอะไร กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือด aorta ลิ้นหัวใจตัวนั้นชื่อว่า aortic semilunar valve เป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างหลอดเลือด aorta หลอดเลือดแดงใหญ่ของเราค่ะ กับหัวใจห้องล่างซ้าย ฟังทันไหมคะ แสดงว่าตอนนี้เลือดเราสะอาดพร้อมที่จะลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กระบวนการก็จะเป็นประมาณนี้ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ มีทบทวนอีกรอบนะ เลือดเสียเข้าสู่ superior vena cava ส่วนบนของร่างกายเข้าสู่ superior vena cava ส่วนล่างของร่างกายเข้าทาง Inferior vena cava มารวมกันนะคะ มารวมกันที่ห้องแรกของเราคือห้อง right atrium นะคะ right atrium จากนั้นก็ลำเลียงไปยัง right ventricle ยังอยู่ด้านขวาอยู่นะคะ เจอลิ้นหัวใจ tricuspid valve นะคะ กั้นระหว่างห้องขวาบนขวาล่าง จากนั้นลำเลียงจากขวาล่างไปยังหลอดเลือด pulmonary artery ทำไม artery คือออกจากหัวใจไปหาปอดค่ะ มีลิ้นหัวใจตัวนี้กั้นอยู่ ลิ้นหัวใจตัวนี้ชื่อว่า pulmonary semilunar valve กั้นอยู่เห็นไหมคะ ชัดเจน ลิ้นตัวที่สองแล้วนะ pulmonary semilunar valve เป็นลิ้นที่กั้นระหว่าง right ventricle กับ pulmonary artery คือห้องล่างขวาของเรานะคะ จากนั้นพอเลือดลำเลียงไปยัง pulmonary artery เขาก็มาตรงนี้นี่ไปฟอกที่ปอด สีฟ้าเนี่ยไปฟอกที่ปอด ฟอกเสร็จเอาเลือดมาคืนเราสิคะ เอามาคืนทาง pulmonary vein เนี่ยสีชมพูทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็จะเป็นด้านซ้ายและ ก็จะนำเลือดมาที่บนซ้ายนะคะ บนซ้ายก็จะเป็นห้องนี้ห้องนี้นะคะ จะมีลิ้นหัวใจตัวนี้กั้นอยู่เห็นไหมคะ ชัดเจน ลิ้นหัวใจมันจะเป็นเหมือนแฉกๆเหมือนสารไขมันนะนักเรียน นักเรียนมีทำแลบด้วยนะคะ เปิดเทอมเนี่ยนะคะ ก็จะมีบนซ้ายกับล่างซ้ายนะคะ บนซ้ายกับล่างซ้ายเนี่ยก็จะจะทำยังไงคะ ก็จะทำหน้าที่เอ่อมีลิ้นหัวใจ bicuspid ทำหน้าที่กั้นระหว่างห้องบนซ้ายกับล่างซ้าย เมื่อล่างซ้ายบนซ้ายเนี่ยมันกั้นกันอยู่ตรงนี้ เมื่อมันลำเลียงมาถึงล่างซ้ายแล้ว มันจะค่อยๆลำเลียง กั้นนี่คือตัวลิ้นหัวใจจำไว้มิสอนอีกรอบหนึ่งทำหน้าที่ทำให้เลือดไหลเวียนไปในทิศทางเดียวกัน มันจะค่อยๆปล่อยเลือดไปนะคะ การมีลิ้นหัวใจอยู่ทำให้เลือดไม่มีการห้องหนึ่งไปยังห้องสี่ไม่มีหนึ่งลำเลียงมาสอง สองลำเลียงมาสาม สามลำเลียงมาสี่ สี่ลำเลียงไปส่วนต่างๆของร่างกายทำให้มีทิศทางเดียวเหมือนวันเวย์ลูกเหมือนกันกับรถวันเวย์นะคะ แล้วเลือดก็จะถูกลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทางหลอดเลือดใหญ่ของเรา แดงใหญ่เรียกว่าเอออร์ตาก็ลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย สรุปอีกรอบแสดงว่าฝั่งซ้ายเป็นฝั่งที่เป็นไงคะ ฟอกแล้ว ฝั่งขวาคือฝั่งที่ยังไม่ฟอก มีชื่อลิ้นหัวใจทั้งหมดสี่ที่ หลอดเลือดต่างๆ ไปนั่งท่องนะคะ มิทวนให้เธอแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิก็ขอสรุปการลำเลียงระบบหมุนเวียนโลหิตเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่ามิจะสอนเรื่องอะไร